คนรุ่นใหม่ห้ามอายนะครับ ที่จะไปซื้อถุงยางอนามัยไซส์อะไร ไซส์ในตลาดมีไซส์อะไรบ้างใครรู้ แล้วน้องไซส์อะไร 55โอ้โห นี่มันไซส์ยุโรปแล้วเนี่ย
จุดประสงค์ในวันนี้นะครับก็เพื่อให้น้องๆนะครับได้รับความรู้ในการเตรียมการป้องกันโรคที่เกิดขึ้นกับน้องพลทหารที่อยู่รวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคนมร้อนโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับหรือว่าโรคไข้หวัดใหญ่หรือว่า แม้กระทั่งโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตนะครับ ทั้งนี้เราก็มีการสอน การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะครับการ CPR การปั๊มหัวใจการใช้เครื่อง AED เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัตินะครับแล้วก็การช่วยอุดกั้นทางเดินหายใจด้วยนะครับแล้วก็ท่านอนตะแคงนะครับเมื่อเจอผู้ป่วยฉุกเฉินเราจะได้ช่วยเหลือคนที่เรารักด้วยนะครับแนะนำไปใช้ประโยชน์ในระหว่างการฝึกนะครับน้องๆทหารใหม่ที่เป็นตัวแทนของกองทัพไทยนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะรับการฝึกนะครับ พร้อมที่จะเป็นกำลังหลักของกองทัพไทยนะครับทุกคนนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตรงนี้นะครับ